และก็รับอองรีมานะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนอองรีนะครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำเพจเติมเกม Over Top Hub ผู้ติดตามกว่า เจ็ดหมื่น คนนะครับ บริการเติมเกมราคาถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอนครับเพื่อนๆสำหรับเกม FIFA Mobile ของเรานะครับ ก็มีโปรโมชั่นมากมาย ใครสนใจนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้ description หรือจะแอดไลน์นะครับ over underscore top hub อย่าลืมแอดด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FIFA Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับผมจะมาปิดพาสอองรีนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น part สุดท้ายของเกม FIFA Mobile แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องปิดกันสักหน่อยนะครับสำหรับ part นี้ นี่ครับ ผมก็เติมไปนะครับเป็น part ใหญ่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เตรียม point ไว้ สามพัน นะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ถึงอองรีไหมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ก็ part นี้คุ้มอยู่นะครับ แต่ว่าเราจะเล่นได้แค่แป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนภาคแล้วนะครับ เนี่ยรับ หนึ่งร้อยสิบสาม ก่อนเลยนะครับ ฝรั่งเศสครับเพื่อนๆ โอ้โห เป็นเทอร์เซเก้นะครับ ก็ไม่น่าจะขายออกนะครับ ได้เพชรค่อนข้างเยอะเลยนะครับ part นี้ นี่ฮะลุ้น หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ก็ได้เป็น หนึ่งร้อยแปด มา และนี่ครับเพื่อนๆ ได้ อาร์ บี ตัว meta ด้วยนะครับ คาร์ลอส ดับเบิลโตนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรากดต่อเลยนะครับ เวลหกสิบนะครับ เราก็จะได้องรี เนี่ยเพชรเยอะมากนะครับสำหรับ part นี้ เลเวลห้าสิบแล้วนะครับ นี่นะครับถึงห้าสิบสี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรับทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะได้ point เขียวกลับมาด้วย เราขาดอีกสองร้อย point นะครับเนี่ยเราสามารถรับจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็กดนะครับ เราก็ ลุ้นหนึ่งร้อยสิบสามตรงนี้นะครับเพื่อนๆหนึ่งตัว โปรตุเกสครับ แบร์นาโดซิลวานะครับเพื่อนๆ และก็รับอองรีมานะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนอองรีนะครับ และแน่นอนนะครับมีพาร์ทเข้ามาใหม่แบบนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะแจกพาร์ทเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะแจกสามรางวัลนะครับกติกานะครับนั่นก็คือให้เพื่อนๆนะครับทายผลบอลนะครับ ระหว่างคู่แมนซิตี้และก็นิวคาสเซิลนะครับใครจะเป็นผู้ชนะนะครับและก็ชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับ ก็อย่างเช่นแมนซิตี้ชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับสามท่านแรกนะครับที่ตอบถูกนะครับก็จะได้รางวัลเป็นพาดองรี และเรามีเพชรอยู่ หนึ่งหมื่น นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดแพ็กกันนะครับ นี่ครับกดไปเลยนะครับเพชรเราค่อนข้างเยอะ วอล์กนะครับ ไนจีเรียครับเพื่อนๆ ซี เอ เอ็ม แอปเปิลตัน อี โว บี นะครับแล้วก็ได้เงินมา สี่สิบสี่ เอ็ม นะครับ เรากดแพ็คนี้อีกสักห้าแพ็คนะครับ มาลุ้นกัน จี เอส ครับ กูตัว โอ้โห แล้วเป็นลูกากูครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ ได้มิลลิเตามาด้วยนะครับ แต่ไม่น่าจะขายได้นะครับอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับตัวพวกนี้ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆได้หนึ่งร้อยสิบสาม สองตัวนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่ เอาละครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ